เห็นว่าก็ผัดหมี่ซั่วคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ
เสร็จพร้อมสายฝน
น่าทานไหมคะ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one,
ค่ะสวัสดี ค่ะ
the mouse ran
เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็เลิกงานมาก็จะมาผัดหมี่ซั่วพี่โดโด้อยากจะทานหมี่ซั่วนะคะ ผัดหมี่ซั่วนะคะครูตั๊กก็จะใส่เบคอนนะคะนี่ค่ะ ใส่เบคอนแล้วก็ใส่ ไอ เห็ดไอ อะไรนะ เห็ดหอม ผักก็จะใส่ผักกวางตุ้งและใส่ขึ้นช่ายนะคะ ใส่ขึ้นช่ายสองอย่างนี้พอค่ะ ผักกวางตุ้งนะอ่าก่อนอื่นนะครูตั๊กก็จะมาลวกเส้นก่อน เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากก็มีน้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำมันงา น้ำตาลทรายนะคะอ่ะก่อนอื่นครูตั๊กขอลวกเส้นก่อนนะคะ เส้นอาจจะมีสองอย่าง สีอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า ตอนซื้อมามันคนละครั้งนะคะ แต่เป็นเจ้าเดียวกันนะคะ ฝนมาแล้ว ลวกเส้นก่อนนะคะ ลวกเส้นแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเอาไปนอกน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ลวกเส้นให้สุกเลย ผัดแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive.
รู้ว่าเส้นนิ่มก็เริ่มใช้ได้นะเพื่อนๆ
Tick
อีกนิดหนึ่งค่ะ
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, Oh, fiddlesticks. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock.
ชอบจะนิ่มๆ ค่ะคุณตั๊กก็จะปิดแก๊สนะคะ น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ น้ำกำลังเย็น โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เบค่อน แต่ก็จะ ใส่น้ำมันนะคะ เห็ดหอมลงไป ทอดก่อน ผัดลงไปนะ ก็จะหอม ผัดเห็ดหอมให้หอมก่อนนะเพื่อนๆ พอเห็ดหอม หอมแล้วนะคะก็ใส่เบคอนนะคะ เส้นเราลวกแล้วเราจะใส่ทีหลังค่ะ ค่ะครูตั๊กก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลประมาณ ครึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สองช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อน น้ำมันหอย สองช้อนค่ะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะผักลงนะคะ ผักกวางตุ้ง ผัดให้หอมเลยค่ะเพื่อนๆ พอผักสลัดแล้วก็เราก็จะ ใส่เส้นนะคะเพื่อนๆ อืม อันนี้ก็ตั๊กก็จะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง ซีอิ๊วดำหวานวันนี้ อันนี้ค่ะ มันมันสีใส่ให้น่ากินหน่อยพี่โดจะได้ทาน แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ
น้ำมันงา
ไม่ใช่น้ำมันงาโทษที ใส่น้ำมันงา อืม อืม วันนั้นนะพูดไอ้อะไรนั้นเราบอกว่าถั่วพู ไม่ใช่ผักอีเลิศ เราไม่ใช่พูดถั่วพูเป็นผักอีเลิศนะ ถั่วพูก็คือถั่วพู <laughs> ผักอีเลิศผักไอ้ใบชะพูก็คือใบชะพู หอมมากค่ะเพื่อนๆ หอม แล้วคุณตั๊กก็จะชิมรสดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยใส่ไอ้ใบขึ้นช่าย ขิงเสียบเลย อร่อย อร่อยมาก แล้วก็จะใส่ ขึ้นช่าย ตามด้วยถั่วงอกนะคะคุณตั๊กอยากจะทานถั่วงอกด้วย ถั่วงอกคุณตั๊กก็ซื้อมา ตั้งแต่วัน สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณตั๊กก็เลยเอาใส่ในตู้เย็นแล้วก็แช่ด้วยน้ำส้มสายชูมันยังเก็บได้อยู่เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ถั่วงอกมันจะกรอบนะคะน่าทาน เห็นว่าก็ผัดหมี่ซั่วคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ
เสร็จพร้อมสายฝน
น่าทานไหมคะ ถ้าใครอยากจะใส่พริกก็เอามาปรุงข้างนอกได้นะคะแต่นี่เราผัดแบบ ง่ายๆ อ่า อ่าโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมอีกรอบนึง น่าจะอร่อยนะ ตักใส่ถาดเลยนะคะ มาตักหมดกับ ตัก ครึ่งเดียวพอเนาะ มันเยอะ ผัดหมี่ซั่วครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ หอมหอม เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะผัดหมี่ซั่ว
โดโดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
วันนี้โดโดกินอะไรเนี่ยผัดอะไร
นี่ช่วง
อืมเก่งมาก
ถึงมากคุณไปทำอะไรพ่อ
ครับแต่ครับ
อ่ะ อืม อืม อืมอืม อืม อืม วัดอุณหภูมิ อุณหภูมิ อืม
อ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ นี่จับฉ่าย
อันนี้อะไรจับชาย
อืม
จับฉ่าย
อืม
ใช่
ไม่ใส่ซอสไหม
พี่อ๋อ
คุณเอาพริกไทยไหม
แล้วก็ข้าวไก่ง่วง
ไม่เอา
เออเดี๋ยวพ่อใส่ซอสไก่งวงให้
อืม อื
ใครจะใส่พริกไทยก็ได้นะคะ
ม
แล้วแต่ชอบค่ะ
เนี่ย
นี่ฮะ
อืม
วุสเตอร์ซอสซอสไก่งวง
อืม อืมอืม
ซอสมีมาตั้งแต่สมัย
แอน
สมัยผมเด็ก
อืม อืม
ๆผมกับพี่โดโด้ชอบทานกับซอสไก่งวงมันก็คือ
อืม
ชิโชฝรั่งอะไรเป็นซอสเปรี้ยววุสเตอร์ซอส ใส่พริกไทยหน่อย เพิ่มความหอม แต่ตอนนี้แน่ๆหอมน้ำมันงา โอ้ นี่นะฝีมือตัวเอง
รอกรอบมาก อร่อยค่ะเพื่อนๆ ผัดร้อนๆค่ะ
ก็เป็นมื้อเย็นสบายๆของเรานะฮะ
จุน
จริงๆก็คือทำให้โดโด้นั่นแหละ เพราะว่าไม่งั้นโดโด้เขาก็จะ เขายังเด็กอยู่
ขออุ้มเนาะอืม
กับวันที่ฝนตกครับ สบายๆ
อืม อืม เนาะ อืม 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 อ๋อ <laughs> อ๋ออืม อืม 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 ไม่คุณ อ๋อ
ค่ะสำหรับผัดหมี่ซั่วครูตั๊กนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานนะทำง่ายๆนะคะ เอาผักเยอะๆ ชอบทานผักก็ใส่ผักเยอะตามผักที่ต้องการคะนงคะน้ากะหล่ำปีอะไรได้หมดนะคะแต่นี้เราใส่ผักกวางตุ้ง ค่ะสำหรับผัดหมี่ซั่วครูตั๊กนะครูตั๊กฝากเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามชมและชมอาหารครูตั๊กมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
โดโดกินผักเยอะ กินผักเปล่าโดโด
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock.